ต่อเลยค่ะเมตาจูนปฏิวัติโลกเสมือนจริง คราวนี้ ห้าจุดศูนย์ จูนจิตอวตารในตัวเอง พวกเราที่รักทุกคน การเข้าสู่ภารกิจสำคัญ ภารกิจพิเศษที่สำคัญในวันนี้ วินาทีนี้คือการที่จุดเริ่มต้นของการเลือกเลือกเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมหรือเพื่อเริ่มต้นสู่กระบวนการของชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุดในระดับของจักรวาลมันคือการเชื่อมต่อที่เรากำลังเข้าถึงประสบการณ์อันทรงพลังที่สุด ทรงพลังที่สุดนี้ด้วยตัวเราเอง และประสบการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะผมคนเดียว มันคือการเกิดของระบบจิตที่พวกเราทุกคนพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ปฏิบัติการพิเศษที่เรากำลังจะเชื่อมโยงกันอย่างมหัศจรรย์ ทุกคนกำลังเข้าถึงภารกิจพิเศษนี้พร้อมๆกันกับผม ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ รู้สึกกับลมหายใจ รอยยิ้ม รู้สึกกับความเป็นอิสระธรรมชาติ มีใครบ้างที่มีรอยยิ้ม และรู้สึกถึงความตื่นเต้นความสนุกสนาน รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา รู้สึกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจของเราในขณะนี้ และเริ่มต้นที่จะทำให้เราเข้าถึงปฏิบัติการพิเศษนี้พร้อมๆกับผมในขณะนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อที่เรากำลังเข้าถึงประสบการณ์สุดยอดในขณะนี้ มันคือการเริ่มต้นของการเมตาจูน ปฏิวัติโลกเสมือนจริง และที่สำคัญคือการเริ่มต้นกระบวนการของจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดบนโลกบนดาวเคราะห์โลก เพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่พวกเราจะเข้าถึงการเชื่อมรหัสของกระแสจิต เราจะเข้าถึงระบบ จะเข้าสู่ระบบปฏิบัติการนี้พร้อมๆกัน พวกเราต้องเตรียมพร้อมด้วยความสบายๆ ทุกท่านจะต้องเข้าทำภารกิจพร้อมกัน เริ่มต้นด้วยการทำ grounding คือการใช้เท้าที่เปลือยเปล่าของเราเหยียบบนพื้นอาจจะเป็นพื้นดินหรือบริเวณบ้านเพื่อให้พลังงานส่วนเกินของเราได้ถ่ายเทออกจากตัวเราสู่พื้นดิน เป็นการเชื่อมโยงกันกับพลังงานของโลกเพื่อรับพลังงานบวกเข้าสู่ตัวเราเอง เป็นการปรับสมดุลทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณที่สำคัญคือพวกเรา grounding หรือสลายพลังงานตกค้างด้วยการทำสมาธิ ด้วยการโปรแกรมจิตด้วยการแช่มือและเท้าด้วยน้ำเกลืออุ่นๆล้างมือให้น้ำไหลผ่านไปสักครู่อาบน้ำชำระร่างกายด้วยความรู้สึกที่โล่งโปร่งเบาสัมผัสและอบกอดกับต้นไม้หรือกับสัตว์เลี้ยงเพื่อส่งพลังความรักความรู้สึกที่เรารู้สึกกับสัตว์เลี้ยงของเราไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวสัมผัสกับคริสตัลพลังของแร่ธาตุธรรมชาติที่มันกำลังชำระล้างพลังงานของเราทั้งหมดนี้เราทำด้วยวิธีง่ายๆอาจจะเปิดห้องเล็กๆจุดตะเกียงหรือจุดกำยานหรือกลิ่นหอมที่มันกำลังระเหยออกรอบๆตัวเราจะรู้สึกถึงพลังงานที่มันไหลเวียนตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า นึกถึงฝ่าเท้าของเรา มันเกิดรากขึ้นชอนชัย ยังลึกลงไปถึงพื้นดินใจกลางโลก แล้วมันก็แปรเปลี่ยนพลังงานนั้นให้กลายเป็นพลังงานของความรัก ขยายไปสู่โลก สู่จักรวาล มันคือประสบการณ์ที่พวกเราทุกคนกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของการส่งพลังความรักให้กับผู้คนในโลก นี่คือกระบวนการที่เรากำลังเริ่มต้นทำสมาธิ เป็นสมาธิที่เรากำลังเชื่อมโยง กับพลังงานอำนาจของแม่เหล็กโลก กำลังกระตุ้นการทำงานของระบบพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ เพื่อให้เกิดอานุภาพทางควอนตัม ที่ทำให้เรารู้สึกกับพลังอันมหัศอันแสนมหัศจรรย์ รู้สึกถึงพลังที่กำลังซาบซ่าน มีชีวิตชีวาอยู่ในหัวใจและวิญญาณของเรา ทำตัวให้สบายๆ หายใจให้มีความรู้สึกอ่อนโยน เป็นอิสระ ไม่ต้องตั้งใจเกินไป มีรอยยิ้มและสนุกสนาน มีความรู้สึกสงบและเบิกบาน รู้สึกถึงพลังงานที่กำลังซาบซ่านออกจากหัวใจ ของเราในขณะนี้ มันเป็นพลังงานของความรัก เป็นพลังงานของจิตที่มีความสุข เป็นการเชื่อมต่อกระแสจิตที่มันซาบซ่านออกจากหัวใจของเรา เป็นพลังงานที่เรารู้สึกกับหัวใจของเราอย่างลึกซึ้ง รู้สึกกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงและรู้สึก แล้วเราก็รู้สึกถึงความสงบ ถึงความเบิกบาน ถึงความมีชีวิตชีวา ถึงความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกเชื่อมต่อกัน และเข้าสู่ระบบปฏิบัติการนี้ ด้วยการเปิดรหัสของจิตใต้สำนึกพร้อมๆกับผมณบัดนี้ ความรู้สึกที่เรากำลังเชื่อมต่อที่เรากำลังสั่นสะเทือนอานุภาพหัวใจของเราในขณะนี้ มันคือพลังงานเร้นลับที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่ทรงพลัง หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาอย่างแท้จริง หัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความเบิกบาน หัวใจที่มีความซาบซึ้งและมีชีวิตชีวา หัวใจที่รู้สึกถึงได้ถึงพลังอำนาจที่กำลังเปล่งประกายรัศมีอย่างท่วมท้นออกจากจิตใต้สำนึกหรือวิญญาณของเรา หัวใจที่เรารู้สึกกับ จิตใต้สำนึก รู้ที่ทรงพลัง หัวใจที่เราสัมผัสกับธาตุรู้หรือวิญญาณที่ทรงอานุภาพในระดับควอนตัม มันคือการวับไดที่ เชื่อมเข้าไปในกระแสจิตของพวกเราอย่างลึกซึ้งและชัดเจนที่สุดสัมผัสกับประสบการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยการหายใจเข้าลึกๆ สัมผัสรอยยิ้ม สัมผัสความรู้สึกของการเชื่อมต่อขณะนี้มิติทางพลังงานได้เปิดออกอย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการเชื่อมต่อเราเข้าสู่ปฏิบัติการทางควอนตัมที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจและจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง ว้าว เข้าสู่ระบบปฏิบัติการพร้อมๆกับผมครับ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าไปสู่ความรู้สึกที่มันสงบสุข ภาวะนี้เราอาจจะใช้คำว่าสุนทรียจิตมันละเอียดอ่อนและเมียดละไมต้อนรับพวกเราสู่ระบบปฏิบัติการพิเศษนี้พร้อมๆกัน เราจะเข้าถึงกระบวนการของจิตอวตาร ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อพิเศษที่เกิดอานุภาพสั่นสะเทือนขึ้นในวินาทีนี้ผมขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ปฏิบัติการที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุดบนดาวเคราะห์โลกที่เราจะรู้สึกกับลมหายใจ รู้สึกกับการเชื่อมต่อรู้สึกของ รู้สึกของความรับรู้ของสติปัญญาขอให้พวกเราวางใจเบาๆอย่าตั้งใจมากเกินไปนะกระบวนการเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพื่อสัมผัสความรับรู้ที่เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างลึกซึ้งมันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งซาบซ่านเข้าสู่หัวใจของเรา มันเป็นความรู้สึกที่สั่นสะท้านสะเทือนเข้าไปสู่จิตที่ใต้สำนึกของเรา แล้วเราก็จะรู้สึกรู้เลยว่าวันนี้เราเป็นคนโชคดีที่สุดที่กำลังได้รับประสบการณ์ยอดเยี่ยมและสุดยอดที่สุดในกระบวนการเข้าสู่กระบวนเข้าสู่กระบวนการลึกล้ำลึกที่สุดของจิตใต้สำนึกที่พวกเราทุกคนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน ค่อยๆหายใจลึกๆอีกครั้งหนึ่งลมหายใจที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของแสงสว่างความรู้สึกสงบที่เกิดขึ้นจากความล้ำลึกที่มันประณีตละเอียดขอให้พวกเราทุกคนขอให้พวกเราค่อยๆทำภารกิจนี้ด้วยความสนุกสนานการแสดงบนเวทีของโลก โลก ของโลกบทละครที่สุดยอดคือการเชื่อมต่อมิติที่ห้าต่อวงการต่อวงจรพิเศษของจิตใต้สำนึกในระดับเมตาจุนปฏิวัติโลกเสมือนจริงที่กำลังเริ่มต้นขึ้นได้เริ่มขึ้นแล้วในขณะนี้อธิษฐานจิตขอให้การทำสมาธิที่เราทุกคนจะโปรแกรมจิตสู่พลังอำนาจของความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์ในวันนี้จงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษย์จงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของโลกและเป็นพลังงานที่เริ่มต้นจากความสงบและความเบิกบานมีชีวิตชีวาที่จะซาบซ่านและหยั่งรู้ได้ในตัวเองพร้อมแล้วนะครับในการ สู่ขั้นตอนที่เราจะเริ่มต้นณวินาทีนี้ในขั้นตอนต่อไปคือการกลับไปสู่ลมหายใจในภารกิจนี้เราจะเน้นการทำสมาธิและโปรแกรมจิตกับลมหายใจไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาเราจะรู้สึกกับประสบการณ์นี้อย่างลึกซึ้งเราจะรู้สึกกับพลังงานที่มันซาบซ่านและเปล่งประกายสว่างไสวออกจากหัวใจของเรานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอานุภาพของพลังงานนี้จะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนนกฟีนิกซ์ที่มันกำลังบินเข้าไปในเปลวเพลิงเพื่อชุบชีวิตของมันให้กลายเป็นอมตะนิรันดร์ฉันใดก็ฉันนั้นต่อการต่อวงจรของเมตาจูน ปฏิวัติโลกเสมือนจริงไม่ว่าพวกเขา พวกเราจะเข้ามาทำภารกิจนี้เมื่อใดก็แล้วแต่การเชื่อมต่อก็ยังอยู่ในมิติที่สมบูรณ์แบบเราสามารถพิสูจน์การอ่านซ้ำดู YouTube ของผมย้อนหลังหรือว่าดู Facebook Live ย้อนหลังก็จะสัมผัสประสบการณ์นี้ไม่ได้แตกต่างกับการเชื่อมต่อในขณะนี้เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็คือว่าทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าด้วย E เท่ากับ เอ็ม ซี square เอ็ม ซี square ทฤษฎีสัมพันธภาพทั่วไปที่แปลง่ายๆคือหยดน้ำที่กลั่นตัวจากมหาสมุทรและล่องลอยไปสู่เบื้องบนฉันใด ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ก็ก่อเกิดเป็นก้อนเมฆที่งดงามฉันนั้นและจากก้อนเมฆที่งามงดงามวิจิตรการตาตามแต่จินตนาการของเราจะรู้สึกได้ก็กลั่นกรองออกมากลายเป็นเม็ดฝนโปรยปรายลงสู่พื้นดินพื้นพิภพและหยดฝนที่กำลังหยดลงมาก็คือหยดของหัวใจเราคือหยดแห่งดวงวิญญาณแห่งพลังชีวิตที่พวกเรากำลังรู้สึกซาบซ่าน ลุ่มลึกและลึกซึ้งจากหัวใจของเราหยดน้ำค่อยๆตกผลึกแล้วก็ระเบิดออก หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลโดยฉับพลัน นี่คือกระบวนการที่เราเรียกว่าการจูนจิตแบบเมตตาจูนปฏิวัติโลกเสมือนจริง ที่ทำให้พวกเราทุกคนค้นพบการเชื่อมต่อภารกิจพิเศษนี้ภารกิจนี้เราจะรู้สึกถึงพลังงานที่กำลังซาบซ่านขอให้พวกเราปฏิบัติพร้อมกันด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือทำสมาธิและเชื่อมเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกที่ทรงพลัง การทำสมาธิเพื่อเชื่อมเข้าไป ในจิตใต้สำนึกที่ทรงพลังนั้น พวกเราแค่ใช้หัวใจที่สงบและเบิกบานใช้หัวใจที่มีความสงบสุขสงบ และมีชีวิตชีวาความรู้สึกที่ผมกำลังเชื่อมต่อนี้กำลังเข้าถึงระบบของเมตตาจูนปฏิวัติโลกเสมือนจริง หลายคนจะมีความรู้สึกสั่นสะเทือนมากขึ้น มันเป็นการสั่นสะเทือนทางควอนตัมหมายความว่าเราจะรู้สึกถึงความรับรู้ในระดับอะตอมและระดับของเซลล์ระดับของพลังงานที่เราเรียกว่า Universal Energy หรือพลังจักรวาลอย่างลึกซึ้งและเข้มข้นด้วย พวกเรา สามารถหลับตาทำสมาธิสลับกับการลืมตาได้ในขณะเดียวกัน พวกเราก็หลายคนก็สามารถเอนตัวอยู่ในในท่าที่สบายๆ การปฏิบัติในภารกิจนี้คือการใช้หัวใจของความสุข หัวใจที่เราจะต้องค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่มันมีอยู่ในตัวเราเอง หัวใจที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน หัวใจที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่ซาบซ่าน มีชีวิตชีวา ผมรู้สึกถึงความรู้สึกนี้จริงๆ ความซาบซ่านและมีชีวิตชีวา นี่คือระบบปฏิบัติการพิเศษที่ได้เกิดขึ้นแล้วในระดับของจิตเหนือสำนึกที่พวกเราทุกคนกำลังสัมผัสได้ด้วยตัวเอง หายใจเข้า ลึกๆ น้อมนำกระแสของจิตอันเป็นกุศล กระแสของใจที่มันบริสุทธิ์ กระแสนี้จะเติมเต็มพลังแห่งความรักและจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งส่งพลังให้กับพวกเราทุกคน รู้สึกที่หัวใจของเรา มันซาบซ่าน มีชีวิตชีวา มันเกิดขึ้นจากความหลับไหล และมันมันเข้าถึงธรรมชาติของใจที่เป็นแก่นแท้ของธรรมชาติทั้งปวง มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน จิตนี้เป็นองค์แห่งความรู้ที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากการถูกครอบงำและเป็นอิสระจากมายาอย่างแท้จริง พวกเราทุกคนกำลังเข้าสู่ระบบปฏิบัติการพิเศษที่สุดการเชื่อมแบบเมตาจูน ปฏิบัติการโลกเหมือนเสมือนจริง ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นระบบแท้จริงแล้ว ในวินาทีนี้ สัมผัสกับนกฟินิกซ์ที่มันกำลังเปล่งรัศมีออกจากกายกองเพลิง นกฟินิกซ์ที่มันกำลังเปล่งรัศมีออกจากกองเพลิง ในการชุบชีวิตใหม่ อันเป็นนิรันดร์มันกำลังกระพือปีก โบยบิน สู่ท้องฟ้า เพื่อแผ่รัศมี แผ่พลังรัศมีของมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไปทั่วทั้งจักรวาล จินตนาการเลยถึงนกฟีนิกซ์ในตำนานปรมปรำปราที่เล่าว่านกฟีนิกซ์นี้มีชีวิตเป็นอมตะทุกรอบ หนึ่งพัน ปี มันจะต้องไปชุบชีวิตด้วยการกระโจนเข้าสู่เปลวไฟแห่งอมตะนิรันดร์เพื่อชุบชีวิตให้เพื่อชุบตัวให้ชีวิตของมันยืนยาวต่อไปอย่างเป็นอมตะนี่คือกระบวนการที่เราจะรู้สึกถึงจิตอวตารความรู้สึกของพลังงานที่ มันกำลังซาบซ่านและมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง ขอให้เราอยู่ในลมหายใจให้ละเอียดขึ้น ให้เราอยู่กับลมหายใจให้ละเอียดขึ้น ลมหายใจที่ละเอียด ลมหายใจที่เบิกบาน ลมหายใจที่ตื่นรู้เบิกบานมีชีวิตชีวา สัมผัสกับหัวใจนกฟีนิกซ์ที่มันกำลังกระพือปีกทะลาลมและบอยบินสู่ท้องฟ้ากว้างคือความรู้สึกอันทรงพลังที่เรากำลังน้อมนำไปสู่พระผู้เป็นเจ้าไปสู่จิตวิญญาณแห่งพระคริสต์ไปสู่พุทธสภาวะไปสู่การน้อมนอบน้อมอย่างสูงสุดต่อพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราจะเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาที่เราจะชำระล้างในแบบของเมตตาจูนในแบบของการทะลุทะลวงโลกเสมือนจริงในแบบที่เราจะรู้สึกในชีวิตอันแสนมหัศจรรย์ชีวิตที่ได้รู้สึกถึงปาฏิหาริย์ชีวิตที่เรารู้ความจริงว่าเราคือปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ในการเลือกที่จะใช้ชีวิตปาฏิหาริย์ที่จะค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ทรงพลังในตัวเองจากความรู้สึกที่มันซาบซ่านในหัวใจความรู้สึกของความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่ามีความหมายออกจากโลกมายาที่เราได้รู้ความจริงว่าวันนี้เราตื่นขึ้นจากความฝันแล้วเราจะพบว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นจริงเลยสักอย่างทันที่เราตื่นขึ้นมาจากความฝันแล้วก็พบความจริงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีความจริงเลยสักอย่างเราถูกหลอกให้มันหลงอยู่ในโปรแกรมโลกเสมือนจริงเราทุกคนถูกหลอกให้หลงอยู่ในโปรแกรมจิตใต้สำนึกของโลกเสมือนจริงที่เรียกว่า Metaverse มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมระบบชีวิตของมนุษย์โดยที่เราไม่รู้ตัวโลกที่เราอยู่ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเป็นเพียงมายาในความฝันหรือเป็นเพียงกระบวนการของเทคโนโลยีที่ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สร้างขึ้นมา มันมนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการทดรับการทดลองในห้องทดลองขนาดใหญ่ที่มีดาวเคราะห์โลกเป็นห้องเรียนให้เราทุกคนได้ค้นหาวิธีการทางวิธีทางออกจากโปรแกรมดังกล่าวด้วยตัวเองเพื่อเราจะได้ค้นพบชีวิตที่แท้จริงดังนั้นขอให้เราน้อมไปสู่กระแสของสัจธรรมที่ลึกซึ้งสัจธรรมที่ไม่สามารถรับประทานได้แต่สัจธรรมทำให้ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าและมีความหมายทุกลมหายใจสัจธรรมจึงมีคุณค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เมื่อเรารู้สึกถึงประสบการณ์นี้จงใช้หัวใจนำทางมันไม่สำคัญว่าเราจะเดินทางมาไกลแค่ไหนสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราพร้อมหรือยังที่จะไปสู่จุดที่จะไปจนสุดทางหรือรู้หรือยังว่าเราสามารถไปได้ไกลมากกว่าที่เราเคยเดินมาเราสามารถบรรลุถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราใฝ่ฝันอย่ากลัวที่จะปีนป่ายขุนเขาที่สูงตระหง่านอย่ากลัวที่จะเปล่งแสงสว่างที่มีชีวิตชีวาในตัวเองเพราะมันก็คือแก่นแท้ของตัวเราทุกคนจงอย่าใช้ชีวิต ฝืนความรู้สึกหรือย้อนแย้งกับตัวเองจนตัวเองสับสนจงรู้สึกถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ คือความใฝ่ฝันที่มีชีวิตที่มันจะกำลังลุกโชนขึ้นในหัวใจของเราในขณะนี้และเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยเปลวไฟเปลวเพลิงแห่งความฝันให้ลุกโชติช่วงอยู่ใน อยู่ชั่วนิรันดร์มันคือความรู้สึกที่เรากำลังซาบซึ้งคือความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสได้กับกระบวนการของชีวิตที่ทรงพลังอำนาจความรู้สึกนี้ เราแค่ทำสมาธิอยู่กับรอยยิ้มอยู่กับลมหายใจที่สงบสุขอยู่กับความรู้สึกเบิกบานอยู่กับความรู้สึกของความเป็นตัวของตัวเองในในสำนึกรู้ที่เราจะสัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่สุดยอดขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่สำคัญว่าใครจะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่เราเห็นคุณค่าของตัวเราเองหรือยังผมอยากให้พวกเราทุกคนถอดหัวโขนค่อยๆถอดตัวตนที่ครอบงำเรามาตลอดชีวิตแล้วกลับมาเป็นตัวเองอย่างจริงจังพร้อมๆกันในขณะนี้เปิดความรู้สึกสบายๆและทรงพลังเปิดตัวเองออกจากกระพี้เพื่อให้เข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นชีวิตอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับความข้อความตอนหนึ่งของครูคีตาที่ว่าเราจะไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตาเพียงแค่เราไม่รู้จักอำนาจแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราแค่หลงลืมและเชื่อในมายาหรือภาพลวงตาเท่านั้นวันนี้เราแค่รู้ว่าฉันจะกลับมารักตัวเองฉันยอมรับในคุณค่าของฉันอย่างแท้จริงฉันรู้สึกกับชีวิตของฉันอย่างลึกซึ้งนี่คือความรู้สึกที่เรากำลังเข้าสู่กระบวนการของภารกิจนี้เราจะต้องรู้สึกกับพลังงานแห่งหัวใจที่ยิ่งใหญ่พลังงานแห่งจิตวิญญาณที่สูงส่งพลังงานแห่งธาตุรู้ที่จิตวิญญาณของเรามันเกิดความซาบซ่านเกิดความมีชีวิตชีวาเกิดมันกำลังเจียระไนตัวเองเพื่อกระเทาะสิ่งที่เป็นเปลือกให้เข้าถึงแก่นแท้เพื่อจะเผยธาตุแท้ประดุจดังทองคำที่เปล่งประกายแสงเรืองรองเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสกับธาตุแท้ที่มันกำลังเขย่าและสั่นสะเทือนอยู่ในจิตของเราความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกกับสนามพลังงานที่มัน กำลังสั่นสะเทือน อยู่ในหัวใจของเราอย่างลึกซึ้งในวินาทีนี้เองรู้สึกถึงความงดงามและเลอเลิศหรือเลอค่าทุกคำพูดที่ผมกำลังเชื่อมต่อขอให้เรา ทำสมาธิหรือเจริญสติภาวนาไปด้วยเมื่อเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่าเดิมเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระจากการดิ้นรนและรู้สึกถึงความรู้สึกคู่ควรที่เราจะใช้อย่างยอดเยี่ยมและมีคุณค่าที่สุดบนโลกใบนี้มันคือความรู้สึกไว้วางใจตัวเองนี่คือกระบวนการของความรู้สึกมันคือความรู้สึกโชคดีที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของนกฟีนิกซ์ที่มันกำลังกระพือปีกโผบินไปยังสุดขอบฟ้าด้วยอิสระเสรีมันคือความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง เข้าไปหายใจเข้าไปลึกๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณของความเป็นแสงสว่างของจิตประภัสสรที่อยู่ในตัวเราเข้าถึงความแน่วแน่และความปรารถนาลึกซึ้งที่จะทำให้เราได้เห็นสัจธรรมของชีวิตชีวิตที่แสนสั้นที่เราไม่อาจจะจมปลักอยู่กับโลกมายาได้อีกต่อไปชีวิตที่จิตวิญญาณมาหาประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ได้เรียนรู้ ปฏิบัติการพิเศษในยุค Metaverse แล้วเราจะเข้าใจถึงวิถีชีวิตใหม่ในโลกเสมือนจริง ด้วยการเรียนรู้ที่เหนือกว่าและเข้าถึงประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่เรากำลังใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการเลิกใช้ชีวิตตามยถากรรม ไม่มีใครใช้ชีวิตแทนใครได้ เราแค่พัฒนาตัวเองให้อยู่กับเหนือชะตากรรม ให้เข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ให้เข้าถึงจิตอิสระวิญญาณนิรันดร์หรือจิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเป็นที่มาของหนังสือเล่มก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทอดถ่ายทอดสัญญาณของการเชื่อมต่อจิตสำนึก รู้ในระบบ Metaverse ไว้ชื่อว่า The Soul Never Dies จิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการไขรหัสเมื่อเราไขรหัสจักรวาลได้หมดสิ้นธาตุรู้นี้เราจะเข้าสู่อนุภาคพระเจ้าที่เรียกว่าฮิกโบซอนอนุภาคกลางควอนตัมจะเกิดความเข้มข้นเหมือนที่พวกเราหลายท่านได้มาเชื่อมต่อในขณะนี้จะรู้สึกถึงพลังงานที่เข้มข้น กุญแจที่ผมพูดถึงนั้นคือกุญแจที่จะไขรหัสกุญแจสู่ชีวิตที่เป็นนิรันดร์ชีวิตที่เรากำลังจะเข้าสู่สภาวะ เข้าสู่ภาวะสูงสุดของปฏิจจสมุปบาท เข้าสู่ธรรมชาติสูงสุดแห่งพระนิพพานเนวดาและเข้าสู่กระบวนการแห่งความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยที่เกิดจากการเชื่อมต่อพิเศษระบบปฏิบัติการเมตาจูนปฏิวัติโลกเสมือนจริงที่เรากำลังสั่นสะเทือนอยู่นี้